โมเทงมงเต้นโดดีดงนะนี่โดนี่ดงแล้วมันเต้นมาตรงอะลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงก็เห็นหน้ามนคาละเถื่อละมงอะเทงโมเทงมงรูปรออย่างพี่อันนี้ต้องแนม
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสพวกกูแค่ชอบซีวอ ก็พวกกูชอบซีวอ
ต้องมีท่าอื่นบ้างแบงค์แบงค์จะไปเต้นท่าเดียวตลอดไม่ได้แบงค์
ก็พวกกูชอบซีวอ
โอเคครับยินดีครับไม่ต้องห่วงนะลูกไม่ต้องลุ้นเพราะว่ารับทุกคนเมื่อกี้มีครูเพลงมาแกมี100 กว่าเพลงนะครับแล้วก็ครูเพลงคนอื่นอีกฉะนั้นต่อย500 คนก็สบายๆครับทำได้เรามีงานขายออนไลน์รองรับแต่ต่อไปจะมีรถแห่รับเลยนะฮะขึ้นเวทีไม่ขึ้นเวทีแล้วก็รับเรียบร้อยมาเราไล่ออดิชั่นเองดีกว่าอยากจะเห็น ทุกๆคนอยากได้อะไรให้สมดังใจไหม
A few moments later.
นี่ไงอยากเป็นนักร้องต้องได้เป็นสมดังใจไม้ปอง